ไม่ไกลเกินกว่านี้
เบอร์อะไรอ่ะ
เธอมีเหตุผลของเธอ ก็รู้ดี
7 พฤศจิกา
เหตุผลที่ทำให้เธอเปลี่ยนไป
อะไร
อยากรักเธอจนวันสุดท้าย
ตีเดี่ยวอ่ะ
แต่ฉันก็พอเข้า
เดี่ยวอ่ะ
ใจ ว่าพบกันเมื่อเพียงผ่านเมื่อรักที่เธอต้องการไม่ใช่ฉั
โอ้ยอย่าบอกรายการนี้หนัก สายเบาแต่ว่ามันเหนียวเข้าใจปะ
น
ถ้าเราไม่
วันนั้น
ไม่
เธอแค่เหงา
คือมันจะมีคนหนึ่งเขาตี
ใจ ได้พบกันแค่ช่วงหนึ่งหมดวันเวลาที่มันลึกซึ้งกับไป
สายแข่งรายการนี้ตลอด เขาชื่ออะไรไม่รู้แก่ๆแต่ว่าเหนียวมากตียังไงเขาก็ตามทันเพราะว่าเขาตีสายแข่งสายเดี่ยวอย่างเดียว
แม้รักเธอแค่ไหน
ไม่ได้ตกหนักแค่อะไรนะ
ก็ไม่มี
แต่เขาถึงทุกลูกเข้าใจปะ
วัน
แล้วเขาไม่เหนื่อย พี่ไม่ได้รู้จักชื่อเขาพี่ ชายเทคนิคแข่งเหมือนกันเขาไปแข่ง
จะเหน็บหนาวจะนานนาน
เขาแข่งแพ้บอกเลย
สัก เท่า
พี่
ไร
แข่งไปเจอเขา
เมื่อวัน
ได้ไม่ถึง10 ลูก
ที่เธอต้องการไปจากฉัน
ขนาดเจอคนแก่อ่ะ คือเขาทางดีมาก
ไม่มีความหมายไม่แค่
เขาเหนื่อยเขาไม่เหนื่อยเลยเขาตีโลกเราซ้ายขวา
ไม่สำคัญ กับฉัน
เราก็
เธอคงแค่ผ่านเลยไป
คือแบบ น้องเขาไม่ได้แค่เนี้ยสู้เขาไม่ได้เลยขาดเลย
อยากรักเธอจนวันสุดท้า
เออนั่นเขาได้ คือ
ย
ตกเขาก็ไม่ตาย
แต่ฉัน
ถ้าคนไหนตกไม่ตาย safe เลย safe สู้เลย
ก็พอเข้า ใจ ว่าพบกันเมื่อเพียงผ่านเมื่อรักที่เธอต้องการไม่ใช่ฉัน วันนั้นเธอแค่เหงา
น้องอ่ะตีได้แต่ว่าน้องไม่ยอมเข้าหน้าเฉย
ใจ ได้พบกันแค่ช่วงหนึ่งหมดวันเวลาที่มันลึกซึ้งกับไป
คือดันแต่ว่าถ้าดันหลัง คือถ้าดันหลังหลายหลายลูกจะสู้เขาไม่ได้
แม้รักเธอแค่ไหน
น้องอ่ะตบออกหลายลูกแล้วน้องเฉยตบไม่จิก
ก็ไม่
ตบพุ่งหลัง
หนูบอกว่าให้หัดวางบ้าง
เออให้หัดวาง
เขามีแบบสามสมมติว่าพี่เขาตกมาพี่ก็สาดสาดสาดโต้โต้โต้
มาบ่อยพี่บ่อยเดี๋ยวหาคนมุมหาอะไรเดี๋ยวก็ขึ้นให้ ต้องไปมือต้องไปหาตีมือที่มันแบบขึ้นอย่างเงี้ยมันจะขึ้นง่ายแล้วเดี๋ยว พี่เขาจะคุมแล้วเขาจะบอก
มีจังหวะสองด้วยพี่
อยากรักเธอจนวันสุดท้าย
แล้วยังจับไม้ผิดอยู่ รับลูกจับไม้ผิดไปบอกวิธี
แต่ฉันก็พอเข้า
ถ้า safe แล้วต้องเปลี่ยนหน้าไม้ละ
ใจ ว่าพบกันเมื่อเพียงผ่านเมื่อรักที่เธอต้องการไม่ใช่ฉั
พี่เห็นเขาเวลาจับหน้าไม้เขาจับ เขากำเอาอ่ะ
น
แต่
วันนั้น
เวลาตีลูกเข้าไปนะต้องเปลี่ยนหน้าไม้ละ
เธอแค่เหงา ใจ
จับร
ได้พบกันแค่ช่วงหนึ่งหมดวันเวลาที่มันลึกซึ้งกับไป
อดีดขึ้นแล้ว
แค่ไหน
คือ6 8 4 8เหมือนกัน
ก็พบกันเพื่อเพี
ไม่เวลา
ยงผ่านเมื่อรักที่เธอต้องการไม่ใช่ฉั
6 8 เหมือน เวลา เราขึ้นลูกอ่ะ
น วันนั้น
อย่า เพราะว่าพี่เห็นเรากำไม้ตลอด
เธอแค่เหงา ใจ
ต้องเปลี่ยนเวลาขึ้นลูกสูงปุ๊บเปลี่ยนเอาจากหน้าไม้แล้วก็เอา
ได้พบกันแค่ชั่วหนึ่ง หมดวันเวลาที่มันลึกซึ้งก็ไป
มือดันไว้ เพราะถ้าเขาตบมาเราจะ แต่เรามากำไว้พอเรากำไว้อย่างนี้
แม้รักเธอแค่ไหน
ลูก
ก็ไม่มี
เขาจะหน้าไม้ไม่ได้ละ
วัน
เปลี่ยนหน้ามือเป็นเปลี่ยนหน้าไม้ไปพลิกถ้าสมมติว่าเรายัดยกขึ้นสูงใช่ไหม เราก็ จับมือไว้อย่างเงี้ยจับไว้อย่างเงี้ยเอาขึ้นระหว่างหน้าเราถ้าเขายัดมาเราก็เข้าแปะเขายัดมาเราก็ยกไม้แปะเขาถ้าขึ้นมาเราก็ตวัดมือขึ้นอย่างนี้ลูกมันก็ไปข้างหลังแล้วพยายาม ถ้า
60 Minutes Long Play
พยายามวางให้ได้เว้ย
สวนไม่ได้ก็ลูก
The Original Long
พยายามวางให้ ได้
ที่ลูกสวนหลายๆลูกที่เห็นออกหลัง
Play.
เดี๋ยวสอนเนี่ยเดี๋ยว วันไหนว่างก็บอก
ตัง 168ตัง168กี่เกมอ่ะกี่เกม
บอกให้มาบ่อย
จับไม้ ไม่บ่อยเดี๋ยวให้เขาคุมเดี๋ยวให้มันใกล้ๆแต่ว่า
ไม่สม
เล่นได้อยู่นะแต่ว่า
ที่ยังกวนหัวใจ
ถ้าบุกอ่ะ ถ้าบุกจะเสีย
เธอ
ถ้าบุกจะเสียพยายาม
ฉันขอโทษที่
เอาพยายามแตะลูกลงด้วย
รัก และความหวังดี
ถ้าเราแตะลูกเราก็เข้าหน้าสลับกัน
ที่ไม่มี
ๆพยายามวางให้ลง
พยายามเอา ถึงเหมือนเราจะแตะเนี่ยเราก็หยอดแล้วก็เข้าหน้าเลยก็ยก
ความจริงเธอก็มีเขา
เขาสลับกันบางทีเราหลังคู่เราหลังคู่เงี้ย
เป็นคนที่สำคัญกว่า
ไม่ไหวหรอกบางที เจอมือที่เขาสายแข่งจริงอ่ะเขาจะเหนียวเขาจะไม่ตายหรอก
ไม่น่าจะผิดที่เป็นอย่างนี้
เขาเหนียวเขาจะเหนียว
เขา
ที่เป็นอย่างรักเธอ
แต่ว่าเขาเป็นคนไม่ตาย
เพราะว่า สายแข่งเขาจะเหนียวบางทีเขาไม่ได้ตบ เราตบแรงขนาดนี้เขาจะรับได้แต่เขารับแต่วาง
เรา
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 จะเล่นการรับด้วยแล้วพอเราเล่นการรับปุ๊บเขาจะยกแล้วเขาจะเสียเปรียบแล้ว
มันน่าจะถูกที่ใครบอก
ไม่ต้องกดดันนะ
ไม่ต้องกดดัน ไม่ต้องกดดันเลยคือเล่นอ่ะคือเล่น คือมันไม่ต้องไปบอกอะไรมันบีบอะไรมันมากแค่
จึงมอง
ไม่ต้อง
ไม่เห็นความจริง
แต่ ก็เห็นลูกวางเลย ไม่มีลูกวางจะเสียเปรียบ
ทำให้ไม่เข้าใจ
วางผมกลัวแบบว่าโด่งแล้ว
ทำไม
ไม่ต้องกลัวถ้าเราไม่มีน้ำหนัก
ไม่ต้องกลัว หัดเล่น หัดเล่นไปเรื่อยๆถ้าเราไม่วางเลยต่อมันก็จะวางไม่ได้เลย เราต้องหัดวางด้วย
ถ้าแบบ
ตัดไม้ก่อน
ถ้ามันทำ
เล่นหลายๆเล่นหลายๆลูกเล่นหลายๆลูก
ถ้าเรามี ถ้าสุดท้ายเราตีขวา
ฉันก็คง
เสีย
ไม่ต้องสับสน
เขาตกมา
ไม่เป็นไรถ้าสมมติว่าอยากลองอยากวางวางเลย
วางเรา เล่นหลายๆลูกเสียช่างมันเสียช่างมันเล่นหลายๆลูก
ที่เป็น
แต่แรงได้นะแรงได้อะไรได้หมด ได้หมดทุกอย่างเลย ดูจากแรงอ่ะได้หมดแต่ว่ามันจะ error เองพยายามอย่าให้อย่า error เอง แต่ถ้าไม่ error เองก็ ขึ้นมือถูกแล้วเพราะว่าเขาตกหนักอยู่
ใช่หนูก็บอกเขาว่า ไปแข่งไงพี่เนี่ยแข่งครั้งแรก
นั่นใช่ใช่ใช่ พี่จะบอกครั้งแรกใช่ไหม
อยากจะไปแข่ง
เสิร์ฟก็ติดเลยคอยดู พี่ครั้งแรกคือมือพี่อยู่อย่างนี้เลย
หนูกลัวเลย
อย่า ก็ มันจะตื่นเต้นมากเลยคอยดูตื่นเต้นสุดๆพยายามห้ามใจตัวเองไม่ได้พี่ก็พูดได้แค่นี้แหละ ขนาดที่แข่งทุกวันนี้พี่ยังตื่นเต้นเลยเอาง่ายๆขนาด ขนาดแข่งทุกวันนี้ยังตื่นเต้น
ก็ตื่นเต้นแล้วแบบว่าเราเก่งเราตีไม่ออกเราวิ่งไม่ถูก
ไม่รู้ว่าทำยังไง นั่นแหละถ้า
โอ้ยดีมากไม่หมด
คู่อ่ะก็พยายามเอาก่อนเอาใหม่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 อย่าแค่นี้อย่าคิดว่าเอาแบบนี้มันก็มันพยายามให้เขา แล้วพยายามแก้ พยายามแก้ อันนี้นะคะขอบคุณมากครับ
ของ
พี่คุมได้
น้องฟุกุเท่าไหร่คะ
แค่แบบใช่เนี่ยคุมได้ไม่เป็นไรถ้าคือไม่อยากคุมเนี่ยอยากให้เล่นอยากให้เล่นเต็มที่ระหว่าง
ที่ อาบน้ำ ไม่เป็นไร เป็น
แต่ถ้าสมมติว่าไม่ไหว
เกมภาพแล้วน้อง
ใช่ค่ะ
ที่ไม่ได้ เป็นกับกูเห็นเป็นกับกูตลอด
จ้าจ้าไปรายการไหนเดี๋ยว
ไปสแน็คค่ะ
การไลฟ์วันที่เท่าไหร่ส่งไอ้ลิงก์มาที่หน่อย
ที่เดียวที่เดียว
เอาเขาพูดกันหรอพูดกันเหรอ เดี๋ยวพี่จะพาตัวเล็กไปด้วย BG ใช่ไหม
พี่ไม่เอา
<laughs> ไม่ได้ก็ต้องไปเจอกันหน่อย
ไม่ตอนแรกเขาจะให้หนูขึ้นเองบอกนะพี่หนูคุมเขานะ
แรงมากคือให้ผู้หญิงคุมเหรอ
ไม่หรอกหนูพูดจากเขาเลยนะบอกให้เขา
คนเดียวใช่ไหม
ก่อนเท่าไหร่
168
เล่นเก่งเล่นเก่ง
ไอ190
พี่เดี๋ยวหนูส่งมาให้ในไลน์นะคะ
ได้ครับผมมาเลย
มีเยอะกว่ากูในควีน
แรงเขาเยอะ
แรงเขาเยอะอะไรมันไม่ค่อยวิ่ง
แต่เขาเป็นมือหน้าจะให้เขาวิ่งมันก็ไม่ได้ปะ
250 มี250เนาะ
ได้ได้
เดี๋ยวให้หน่อย
สวย
มือหน้าภาษาอะไรก่อนมือหน้ากี่โมงยืนได้กี่ลูก ไม่ก็เขาจริงๆไอ้มันเล่นหน้าดีแต่มันไม่ค่อยเล่น
ไม่คู่ต่อสู้มันรู้คุณก็โยนพี่อยู่หลัง
ต้องดำอยู่แล้วไง
โอ้เท่าไหร่